เช้านี้ก็มากินขนมเส้นนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าว มากินขนมเส้น <laughs> ขนมเส้นน้ำยากะทิจ้า นี่ยังอยู่ สองถุงเลย น้ำยาป่าก็มีค่ะ ผักเต็มถาดเลยจ้า มา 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 กินขนมเส้นนำกันเลยจ้า มื้อนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าล่ะ มีบักม่วง ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่านะจ้า กินขนมเส้นจ้า เช้านี้กินขนมเส้น กินขนมเส้นนะจ๊ะ ขนมเส้นเด้อจ้า ขายก๋วยเตี๋ยว ขายน้ำแข็งใสคือเก่าล่ะจ้า เดี๋ยวถั่วงอกก่อน <laughs> ถั่วงอกนะจ๊ะ ขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าละจ้า กำลังเดือดจ้า <laughs> มาจ้าพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน มากินข้าว มากินขนมเส้นนำกัน โอ้ย เว้าผิด <laughs> เว้าผิดจ้า มากินขนมเส้น ซื้อมาล่ะจ้า ซื้อมาตั้งสองชุด มาพี่น้องมา <laughs> เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยว กินขนมเส้นก่อน กินข้าวเช้าก่อนจ้า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ